สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิมาที่วัดช้างให้ครับจะมากราบนมัสการครับองค์หลวงปู่ทวดครับหรือว่าหลวงหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับพี่วุฒิก็เดินมาถึงหน้าวัดครับพอดีว่าได้ยินเสียงรถไฟกำลังจะมาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรถไฟให้ดูก่อนครับก่อนที่เราจะเข้าไปกราบนมัสการครับเข้าไปในวัดครับ เข้าไปในวัดหลวงปู่ทวดครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับหรือเรียกอย่างว่าวัดช้างให้หรือวัดราชบูรณารามครับรถไฟมาแล้ว เสียงหวูดดังลั่นไปเลยหมดเลยครับอย่าเข้ามาเข้ามาฉันชนเธอแน่ๆนะนี่คือรถไฟครับรถไฟครับวิ่งอยู่หน้าวัดครับวัดช้างให้นะครับมารถไฟก็ได้ครับมาลงที่สถานีโคกโพครับโคกโพเสร็จแล้วก็เดินเข้าวัดไปเลยครับนี่คือบรรยากาศครับภายในวัดครับภายในวัดก็จะมีเจดีย์สูงใหญ่สวยงามมากๆเลยครับแล้วก็จะมีวิหารหลวงปู่ทวดอยู่ข้างๆนี้นะครับบรรยากาศครับร่มรื่นไปหมดเลยครับจะมีเสียงนกร้องครับดูจากคลิปของพี่วุฒิฟังดีๆครับจะมีนกกระวงกระว่าวร้องกันนะฮะหน้าวัดก็จะมีต้นไม้ครับร่มรื่นครับ ผู้คนก็ เข้ามากราบไหว้องค์หลวงปู่ทวดกันครับเยอะแยะไปหมดเลยครับ วัดช้างให้ครับวัดช้างให้แห่งนี้นะครับเดิมเขามีตำนาน เล่ากันมาว่าสมัยก่อนนะครับสมัยสมัยนั้นพญาแก้มคำครับเจ้าเมืองไซบุรีครับเขาอยากจะหาทำเลครับทำเลชัยภูมิที่ดีๆเพื่อจะสร้างเมืองให้แก่น้องสาวเขานะครับเขาก็เลยอธิษฐานจิตครับปล่อยช้างครับปล่อยช้างให้เดินเข้าป่าเดินไปไหนก็ได้ครับถ้าช้างไปหยุดร้องณจุดแห่งไหนแล้วก็แล้วแต่นะครับ ตรงนั้นถือว่าเป็นชัยภูมิที่ดี ช้างก็ เดินไปเรื่อยฮะหลายวันครับจนกระทั่งมาหยุดฮะมาหยุดบริเวณหน้าแถวนี้นะครับ เจ้าเมืองก็คิดว่าจะสร้างวัดให้กับน้องสาวแต่น้องสาวไม่ชอบชัยภูมิตรงนี้นะครับ เจ้าเมืองก็เห็นว่าเอ๊ะตรงนี้มันเป็นนิมิตแบบนิมิตหมายดีแล้วช้างก็ส่งเสียงคำรามสามครั้งกึกก้องไปดังไกลไปหมดเลยก็ในเมื่อน้องสาวไม่ไม่อยากจะมาอยู่ตรงนี้งั้นก็สร้างเป็นวัดเลยดีกว่ามั้งนะก็เลยสร้างวัดขึ้นมาครับแล้วก็ หาพระแถวๆนี้ครับพระแถวๆนี้พอดีชาวบ้านก็บอกว่ามีพระภิกษุองค์หนึ่งครับที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของ ชาวบ้านแถวนี้ก็คือ หลวงพ่อเขาเรียกว่าพระลังกาหรือสมเด็จพระโคฮะหรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดองค์ปัจจุบันนี้ครับมาจำพรรษาอยู่ณแห่งนี้นะครับจนมีที่มาว่า วัดช้างให้ครับหรือว่าช้างร้องเนี่ยนี่คือช้างให้ช้างร้องเหมือนกันครับนี่คือบ่อน้ำมนต์ครับและพี่วุฒิก็พาเข้ามาเข้ามาในวิหารวิหารหลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับดูเลยครับดูเออ ขันน้ำมนต์ครับก็จะมีหลวงปู่ทวดนี่คืออ่างน้ำมนต์ขันน้ำมนต์ใหญ่โตครับนี่คือรูปครับรูปเหมือนรูปปั้นครับของ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับผู้คนก็หลั่งไหลกันมาครับก็มาบนบานศาลกล่าวสมหวังก็เอาไข่ต้มครับเอาไข่ต้มมา แก้บนกันเนี่ย สวยครับ สวยมากภายในฮะ เหลืองทองอร่ามไปหมดเลยครับเนี่ย คนเยอะนะครับ แต่ว่าพี่วุฒิก็เบียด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 หามุมดีๆ ถ่ายแบบว่าให้ติดคนน้อยที่สุดครับ เอามาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับ ที่ไม่ได้ออกมานะครับ ตรงนี้มาใต้ก็ถือว่าไกลครับ และนี่คือบรรยากาศภายนอกครับ ภายนอกพี่วุฒิถ่ายให้เห็นครับ ให้เห็นเนี่ย นี่คือบริเวณวัดครับสะอาดสะอ้านครับ มีวิหาร มีเจดีย์เนี่ยสูงสง่านะครับ วันนี้ท้องฟ้าสวยด้วย ท้องฟ้าสีฟ้าจับใจเลยครับ สวยงามอร่ามตาครับ พี่วุฒิก็เอามาถ่ายให้ดูครับ มาถ่ายให้ทุกคนได้ได้เห็นครับ ไม่ต้องมาไกลครับ กดติดตามพี่วุฒินะครับ นี่ และนี่คือครับข้างๆครับข้างๆทางรถไฟครับ ก็จะมีสถูปครับ มีสถูปหรือเจดีย์ฮะ ณ สถานที่แห่งนี้ครับเขาจะเก็บอัฐิฮะ อัฐิพระธาตุ หรือว่าเก็บกระดูกฮะ กระดูกของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ณ บริเวณแถวนี้คนก็จะมากราบไหว้นมัสการอยู่ตรงนี้ และแถวนี้ฮะจะมีเสียงบรรทัดครับ ประทัดดังมากๆเลย เขาก็จะมากราบขอพรฮะ ขอพรเสร็จแล้วก็จุดบรรทัด แก้ก็คือแก้บนกันแถวนี้เลยเนี่ย แถวริมทางรถไฟครับ บรรยากาศก็คึกคื้นเลยฮะเนี่ยหลวงปู่ทวดครับเขามีคาถาให้สวดให้ภาวนานะครับ หลวงปู่ทวดครับเหยียบน้ำทะเลจืดเขามีเรื่องเล่ากันเยอะแยะไปหมดเลยครับ หาอ่านดูใน Google ก็มีนะครับ พี่วุฒิก็เอามาเป็น guideline ครับ guideline เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ว่าที่มาของวัดหลวงปู่ทวด หรือวัดช้างให้ช้างร้องแห่งนี้มีมาอย่างไงครับ ตามที่พี่วุฒิเล่าให้ฟังฟังแล้วไปแล้วนะครับ วันนี้ครับพี่วุฒิจะลงใต้ครับ พี่วุฒิจะไปเบตงครับ ไปเบตงใต้สุดแดนสยามครับ พี่วุฒิก็เลาะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านจุดสำคัญตรงไหนพี่วุฒิก็แวะเข้าไปถ่ายนะครับ เอามาให้ทุกคนได้เห็นได้ดูกันนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ กดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ แล้วพี่วุฒิก็จะเอาภาพสวยๆงามๆ เอาแบบดีๆแจ่มๆเลยครับเอามาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับ วันนี้ครับพี่วุฒิกราบสวัสดีมีความสุขครับ อยู่ที่วัดช้างให้ วัดช้างร้อง หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด จังหวัดปัต